เอามึงไปเรียนกัน
ไม่มีวันปรับรักกันไม่ได้ ไปเรียนค่ะ
ไปเรียน
มึงนะร้อนจังเลย
มึงไปเรียนกันเถอะ ถ้าสม
มึงอันนี้เป็นอะไร
มึงดูนี่สิ
เล่นแล้วก็บ่เก็บ บ่าห่าหมู่นี่
เฮ้ย แป้ง ตรงนี้มันทำยังไงอะ
ก็เนี่ย เอาอันนี้อะย้ายมาไว้ตรงนี้ เข้าใจไหม
ไม่เข้าใจเลย ไม่เข้าใจ
ถ้ามึงอยากดูสมการแบบครึ่งเซลล์ ให้มึงแยกสมการออกซิเดชันและรีดักชันออกจากก่อน จากนั้นแกก็ดูน้ำและไฮโดรเจนไอออนให้เท่ากัน แล้วดูประจุว่าแต่ละข้างมันเป็นยังไง ถ้าประจุข้างไหนเยอะก็เติมอิเล็กตรอนข้างนั้น
พูดเหี้ยอะไรเนี่ย
กูไม่ทำแม่งแล้ว กูอีกแล้ว
นี่ถ้าจบไปอ่ะ พวกเธอจะทำอะไรกันอ่ะ อยากขายซาลาเปาอ่ะ
แล้วจะไปขายหมูปิ้งแหละ
ระวัง กูแกะกันตรงนี้แล้วเนี่ย
กูอีกละ
นี่ฉันต้องไปทิ้งแกอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว มึงลองร้องใหม่ดิ
โอเค ร้องใหม่ก็ได้ เมืองนั้นนาลือนากูสยามิน
เฮ้ย พอเถอะ พอเถอะ โอ๊ย ไปกันเถอะ ร้อนก็ร้อน ครูก็สั่งงานเยอะ โอ๊ย ทำไมไม่เดินมาล่ะ
เอ้า
เฮ้ย ทำไมไม่เก็บวะ
ทำไมไม่เก็บเองอะ
เออ พูดงี้ก็สวยดิ
ไอ้มิวมันไม่ได้สีสัน มึงดูกูก็ทำได้ เฮ้ย ทำอะไรกันวะ นี่ไง เอาไหม อ่ะ ไหนลองสิ สดชื่น
มึง กูมีเกมใหม่จะมาเสนอเว้ย
เกมอะไรอ่ะ
ผี ฝา ขวด
มึง นิวมีเกมมาให้เล่นนะ แต่ถ้าอยากรู้ว่าเป็นเกมอะไร ให้ตามมาที่อาคาร4หลัง4 โมง
พวกมึงพร้อมกันหรือยัง ตอนเนี้ยเราจะเล่นผีฝาขวดกัน ถ้าใครกลัวออกไปเลยนะ แต่ถ้าใครไม่กลัว
คุณเข้ามาแล้วหรือยัง
คุณเป็นผู้ชายใช่ไหม ไม่ใช่
งั้นก็แสดงว่าเป็นผู้หญิงแหละ
คุณต้องการอะไร
มอ
อึ งอ มึง
เชี่ย เหี้ยอะไรวะเนี่ย
มึงอะ
ใครชวนมึงเล่นมึงอ่ะใครมึงพากูมาไม่ใช่เหี้ย
เราไม่น่าเล่นเลยอ่ะ
เฮ้ยพวกมึงเงียบก่อนดีวะ มันมีวิธีแก้เว้ยไม่ให้ผีตามอ่ะ คือการฉีกกระดาษเนี่ยเว้ย
งั้นก็ฉีกกระดาษเลย
เอาพูดไป
กูอีกละ เชี่ย เกะกะ ย้อนมึงอะกะเอวเอาขยะขว้างได้มึงอยากอะมึงเนี่ยมันสกปรกเพราะมึงอะไอ้ง่าว
แต่ความจริง คือ ดาวมีไว้เบิ่ง อายเอื้อมบ่ถึง ดอกเด้อหัวใจของน้อง หลับตาฝันอายจังได้กอดยาม